ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด night night market ที่เวียงจันทร์ย่านขายของช่วงช่วงช่วงตอนเย็นแค่นั้นเองนะฮะโอ้โหสวยมากเลยแดด มันจะออกจะมืดมืดหน่อยเหมือน เหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันอยู่ด้านหลังผมนี่เองนะฮะ แล้วก็ตรงนู้นนะครับเขาก็จะมีการเต้นแอโรบิก อยู่ข้างหลัง ที่นี่กำลังเดินมาแล้ว ตามที่ได้ข้อมูลมานะครับคือฝั่งที่เราจะเดินไปเนี่ยทางฝั่งทางนู้นเนี่ยก็จะเป็นที่เล่นปิงโกที่ ขายของของกินนิดหน่อยนะครับแต่เราจะเดินไปทางข้างหน้าก่อนว่า มันมีอะไรที่ที่น่าสนใจหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปไปกันเขากำลังเต้นอาราบิกกำลังมันอยู่เลยนะเนี่ย
เด้อมี donation box อยู่ฟากนี้เด้อร่วมกันเฮ็ดบุญ
ร้อนๆอยู่นะเนี่ย
เขานึ่งไงเขา มันก็ต้องร้อน อ้ายร้อน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไข่ลูก
ไข่ลูก
เสร็จแล้ว
เป็นตัวอย่างนี้เลยไข่ลูก
แต่ว่ามันอร่อยนะ
ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะ เป็นไง
แล้ว
โอ้แซ่บ มันมัน อืม
แล้วเรา อร่อยไหม
เหมือนไข่ปิ้งบ้านเราแล้วกินแล้วกินไข่กระแดงอ่ะ รสชาติเดียวกันเลยไม่เลี่ยนเลยอร่อยเลย ก็เหมือนกินไข่แดงอ่ะ มาแล้ว ไงก็ต้องมีเบียร์ลาวไม่มีเบียร์ลาวนี่แม่งมันไม่ได้เลยนะเว้ย ใช่ไหม
คือไม่อร่อย
มันไม่ได้เลยอ่ะ ต้องคนละป๋องไปเลยเนี่ย อืม เชียร์ กันต่อที่นี่
ทำไม หอยตอนสั่งมันอ้าหมดแล้วพอเราต้มมาแล้วมันแกะไม่ได้
เป็นไงบ้างหอยอันนี้
อร่อยดี
รสชาติ อ่ะ อืมอร่อยอ่า อ่ะของหนูอะไรเนี่ย ปลาหมึกเหมือนกันบอก หาเบิ้งสามารถ
มาติด ที่จริงกันเนี่ยไม่มีหอยนา
อืม
เด็ดสุดต้องแม่งหอยนาด้วยหอยนา ลวกจิ้ม
ที่ไหน
หอยโข่งหอยนาหอยตัวน้อยๆ เขาเรียกหอยอะไรหอยนาเนาะ
ที่ไหน หอยนา
แต่นี่น่าจะมีอยู่สักร้านแหละ
อืม
หรือไม่ถึงหน้ามันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ
แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ได้ทั้งเบียร์ได้ทั้งหอย ได้ทั้ง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตำ
ฮะ
ตำทะเล
ตำ
ตามทะเลรวม
ตำทะเลรวม อร่อยนะแต่ว่ามันเค็มๆไปหน่อยอ่ะสำหรับบัว แล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็มีไข่นี่ไงที่อร่อยซอยสตรีทฟู้ด
สตรีทฟู้ด
แต่ข้างๆก็คือเป็นกำแพงวัดไง
สตรีทฟู้ดข้างวัด
อืม
โอ้แม่งเละคลาสสิกจะตาย
โอเคครับตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะครับวันนี้ นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก จะสองทุ่มแล้วจะเดินไปตรงนั้นใช่ไหม ใช่ไหม
เดินไปฝั่งซ้าย
เดินไปฝั่งซ้ายก่อน
ซ้ายก่อนไปสวนเจ้าอนุวงศ์ไปถ่ายรูป ร้านญี่ปุ่น
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งซ้ายก่อนนะ ข้างบนนี้ใช่ไหม โอ้ เขายังเต้นอาราบิกอยู่เลยว่ะ ฮะ อ๋อเขาเลิกเต้นแล้ว เดินทางนี้เหรอ ฟุตบาท โอเค มานะครับก็เป็นตลาด เป็น market คนเดินเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นห้องเป็นห้อง แล้วก็เป็นสถานที่ถ่ายรูปนะครับ ต่างๆนานาที่ ที่เห็นกัน ก็ เนี่ยฮะบรรยากาศประมาณนี้
I'm free. Free.
อ๋อ อ๋อ นี่เป็นเมนู แก้ว มันแก้วน้อยแก้วใหญ่